สวัสดีตอนเช้าค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่เมียฝรั่งไดอารี่นะคะ เพิ่งตื่นกันเลยค่ะสดๆร้อนๆก็ตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงกว่านะคะเจ็ดโมงใกล้แปดโมงแล้ว ตอนนี้เราอยู่กันที่อาริโซนานะคะ อยู่ที่เมืองแกรนด์แคนยอนเมืองที่เป็นเมืองแบบเป็นภูเขาอย่างนี้ภูเขาสวยๆอย่างเงี้ยค่ะจ๋าแต่ว่าเผอิญว่าเรามาในช่วงหิมะตกค่ะ <laughs> ก็จะค่อนข้างหนาวมาก เอ้าหนูจะขึ้นมาเหรอ ก็เลยมาอัปเดตนิดนึง เพราะว่าเราขับรถไปเรื่อยๆใช่ไหมสำหรับใครที่ยังไม่ทราบว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะคะ ก็ตอนนี้เรากำลังย้ายเมืองนะคะ อยู่ย้ายเมืองจากเมืองที่เราอยู่นะคะซัมเนอร์แล้วก็กำลังจะไปที่โอคลาโฮมานะคะ ตอนนี้ก็เราก็ขับ road trip กันนะคะ ประมาณใช้เวลารวมๆแล้วน่าจะเกือบสองอาทิตย์นะ ที่จริงถ้าขับตรงๆเลยก็จะประมาณสองวันก็ถึง แต่พอมีเด็กๆเนี่ย สวัสดีครับหน่อยแล้ว
ยายา
สวัสดีครับ Hi คิดใส่โอเค thank you <laughs> พอมีเด็กๆเราก็ต้องแวะประมาณขับได้อย่างน้อยประมาณวันละสามสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงประมาณนั้นค่ะ แล้วป๊าป๊าก็แบบว่า สวัสดีค่ะหน่อยค่ะ เอาวิ่งหนีเลยสวัสดีค่ะสวยๆหน่อยค่ะ Hi สวัสดีค่ะสวยๆหน่อย เร็ว ลืมยัง สวัสดีก้มหัว เก่งมาก เล่นเล่นเล่น ก็สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ โอเค โอเค เดี๋ยวมันจะเล่าไม่จบ
พี่อะไรดับเบิล
ได้ค่ะ พี่แล้วถอด diaper ค่ะ ก็ถึงไหนแล้วเนี่ย เราก็ร่วมเดินทางกันแล้วก็แวะทุกเมืองเลยค่ะ เมืองแรกเราก็ไปลงกันที่ยูจีนนะคะ แล้วก็ต่อไปต่อที่แอชแลนด์ แล้วก็ต่อที่โลนไพน์หรือเปล่าจำไม่ได้ละ เดี๋ยวค่อยอัพวิดีโอทีหลังนะคะ ตอนนี้แค่มาอัปเดตเฉยๆ ตอนนี้เป็นวันที่สิบสองของการเดินทางแล้วนะคะ ก็คือขับกันมาเรื่อยๆ ไปทะเลทรายไปเดธวัลเลย์นะคะ แล้วก็ แล้วก็ขับมาที่ที่ลาสเวกัสนะคะ ดึงเป็นกางเกงอ่ะลูก เป็นกางเกงไปลาสเวกัสก็จะไปพักที่โรงแรมที่เป็นแบบ โรงแรมที่เป็นแบบการพนันนะคะ ที่เป็นเป็น gambler อะแล้วตอนนี้เราก็ขับมาที่
มาม่าของมาม่า
เฮ้ยห่วย แล้วตอนนี้เราก็ขับมาอยู่ที่แกรนด์แคนยอนค่ะ แต่เผอิญหิมะตกนะคะ ก็คือค่อนข้างหนาว แล้วเราก็มีเสื้อผ้าแต่ว่าไม่ได้เตรียม ไม่ได้เตรียมสำหรับแบบหนาวมากๆขนาดนั้นนะคะ ก็เลยได้แบบเดินไปแป๊บๆ ใช่ แล้วเมื่อวานหิมะตก เดินไปก็หิมะตกด้วยอะไรเงี้ย แล้วกว่าจะถึงก็อีกประมาณ กว่าจะถึงก็อีกคิดซะว่าประมาณ เอ่อ หกเจ็ดวันนะคะ กว่าจะถึงที่หมาย เพราะว่าเราจะแวะต่อที่มีที่เที่ยวทุกๆที่เลยนะคะ
นี่ของนามาบอก
ใช่ค่ะ เดี๋ยวอาบน้ำนะ เดี๋ยวอาบน้ำ แล้วก็ ที่ที่เราพักเนี่ย ก็คือเราต้องจองโรงแรมล่วงหน้านะเพราะว่าบางทีมันอาจจะเต็มอะไรเงี้ยค่ะ
นี่ของ
แล้วก็วิดีโอจริงๆอัพ ยังไม่ได้ทำเลยบอกเลยตั้งสิบสองวันที่ผ่านมาคือยังไม่ทำ เพราะว่า เหนื่อยด้วย <laughs> แล้วก็ขี้เกียจด้วยนะคะ แล้วก็ Wi-Fi มันก็ดีบ้างไม่ดีบ้างอะไรเงี้ย ก็เลยต้องแบบรอถึงที่หมายทีเดียวแล้วค่อยทำเลยแล้วกัน ตอนนี้ก็มาอัพระหว่างทาง ตอนนี้ท้องอยู่นะคะ ก็
มาม่ามี baby
ประมาณสี่เดือนแล้ว ใช่ มามีเบบีท้องอยู่ประมาณสิบสี่ เอ้ย สิบสี่เดือน ท้องอยู่ประมาณสี่เดือนนะคะ ก็ พุงออกแล้วนะ พุงออกตุ้งตุ้ง พุงออกแล้วค่ะ แต่ยังไม่ทราบเพศนะ แต่ไปซาวข้างหน้าก็อาจจะ รู้ แต่ไม่รู้จะบอกหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวรอก่อน รอก่อน แต่คงอดไม่ไหวอ่ะ
The shower.
ก็อาจจะบอก อะ shower ก็ไปถอดกางเกงเลยค่ะลูก
Not talking. No.
อ่ะงั้นก็หนูก็ถอดเสื้อเลยค่ะ ตามสบายค่ะ โอเค
That was trash.
ใช่ค่ะ มาอัปเดตเท่านี้ ก็เดี๋ยวเราจะลงรูป ส่วนใหญ่จะลง
Mama, Baba, ให้หน่อย
เอาโซฟไปก่อนนะลูกนะ นี่ระวังลื่น ส่วนใหญ่เราก็จะลงรูปในเพจ Facebook นะคะ เมียฝรั่งไดอารี่นะคะ เข้าไปรับชมได้ มีวิดีโอด้วย แล้วก็จะเป็นสถานที่ต่างๆ ที่เราโพสต์ แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะโพสต์อีกรอบนึง เพราะว่าเราแบบ
อันนี้อะไรฮะ
บางทีก็รีบๆโพสต์อะไรคะ อันนั้นน้ำแข็งป๊าป๊าลูก
มันน้ำแข็งอยู่ตรงนี้อ่ะ
หนูเอาไว้ในนั้นก็ได้ มันละลายหมดแล้วค่ะ มันละลายหมดแล้ว ใช่ โอเคค่ะ มาอัปเดตชั่วครู่ชั่วคราวนะคะ รอวิดีโอสวยๆนะคะ <laughs> คือวิวสวยมาก คือเราจะไปแต่ละ แต่ละรัฐใช่ไหม มันก็จะมีภูมิอากาศต่างกัน บางรัฐก็จะแบบว่ามีหมอก ขับไปสักระยะหนึ่งก็มีพระอาทิตย์ ขับไประยะหนึ่งก็จะเป็นแบบว่าเป็นป่า เป็นสนอะไรเงี้ย ขับไปก็จะเป็นทะเลทราย ทะเลทรายขับไปก็เป็นภูเขา พอภูเขาเสร็จแล้วก็มาทะเลทรายอีกอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเมืองแกรนด์แคนยอนก็มีหิมะตกอะไรเงี้ย แบบว่าค่อนข้างบุกบั่นมาก คือถ้าถ้าเด็กๆโตกว่านี้นะคะ หรือว่าเที่ยวกันแบบสองคนมันก็อาจจะสนุกมากๆ เพราะว่ามันจะได้มีเวลาดูโน่นดูนี่ใช่ไหม แต่พอมีเด็กๆแล้วมันก็จะแบบว่าทุกอย่างมันก็ต้องแบบรีบอะไรเงี้ย แล้วนี่ นี่ก็ยังเล็กไง แหกปาก แหกปากร้องไห้อยู่ <laughs> แหกปากร้องไห้เวลาง่วงนอนอะไรเงี้ย เมื่อวานพาไปหิมะ ไปเดินหิมะง่วงพอดี อ้าวแหกปากเลย หม่าม้าต้องอุ้ม มาป๊าป๊าต้องอุ้มอะไรเงี้ยค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำแล้ว ต้องไปแล้ว บ๊ายบายก่อนนะคะ เจอกันนะคะ เดี๋ยวจะ ค่อยๆมาอัปเดต เรื่อยๆ แต่วิดีโอก็จะอาจจะรออีกนิดนึงนะ
Bye bye. Bye bye.
บ๊ายบาย โอ้คนโป๊เนี่ยไม่อยากดู ไม่อยากคุย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อาชีบ๊ายบายก่อน บาย ไม่สนใจเล่นน้ำ บาย เล่นน้ำเล่นน้ำ
เล่นน้ำเล่นน้ำ
เล่นน้ำเล่นน้ำด้วยเหรอคะ แต่มาม่าไม่ให้ดูหรอกอะหน้าโป๊บ๊ายบายค่ะ